สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผม ZxosGamer ครับและตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Watch Dogs นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ผม pre-order มานะครับผมอยากเล่นเกมนี้มา ตั้งนานใจจะขาดนะครับโอเคพูดถึงเรื่อง option เกี่ยวกับพวกกราฟิกนะครับผมปรับอยู่นี่ในที่ระดับ High นะครับเพราะว่าคอมผมไม่สามารถรับระดับ Ultra ได้ครับแม่งโหดสัตว์รัสเซียเกินไปฮะโอเคครับ ทุกอย่างก็โอเคครับแล้วก็พวก Audio ผมก็ปรับเรียบร้อยครับเป็นอยู่ที่ 70 นะครับโอเคแล้วก็ผมเริ่มเล่นไปได้นิดหน่อยครับกด New Game Confirm เลยโอเคครับมาเล่นไปพร้อมๆกันโอเคฉากมาแล้วอุ้ยลืมไปนี่มัน cutscene ลืมไป cutscene กำลังชมว่าฉากสวยมาก <laughs> โอเคโอเคเมอร์เลียวเมอร์เลียวเมอร์ล Hotel อ่านชื่อตั้งนานโอเคครับมีผู้หญิงชนเขาให้หน้าอกอย่าดี โอเคฉันอยู่
Okay, I'm in the lobby of the Claude.
ในเมอร์ลแล้วโอเคไอเดนทำเลย
Hacking in.
ฉันกำลังแฮกเข้าไปนี่แหละที่ผมอยากเห็นไอ้เหี้ยแม่ง network อย่างเงี้ยโคตรชอบเจมส์สมิธsecurity camera โอเคเรามีอะไร Major Johnson dating Mary Man hack โอเค call computer โอ้ดูนั่นสิ
Secrets and lies floating in a cloud of data.
ความ ลับและการโกหก ใน Cloud Data
Just reach out, pluck it from the sky,
ทุกอย่างมันเป็นของเรา แล้ว
and it's mine.
It's ours.
ของพวกเรา
Stay focused.
ใจเย็นๆ
They got a nasty security system.
โอ้ การป้องกันหละหลวมมากเลย
How much we got?
เราได้เงินเท่าไหร่แล้ว
100 grand in 30 seconds.
เป็นแสนภายในเวลา 30 วิ
Make us the rich and famous.
โคตรพ่อโคตรแม่รวยเลยตอนนี้
We are the modern-day magicians,
เราเป็น
siphoning bank accounts out of thin air.
นักเวทสมัยใหม่อะนะสูบเงินในอากาศ
You hear yourself?
ในพูดจริงแล้วนั่นเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
Hello.
ฮัลโหลรู้สึกเหมือนจะมี
I think someone else is hacking in.
คนพยายามแฮกเข้ามานะ
Let's take a peek.
ไหนดูหน่อยสิ
Stick to the plan, Damien.
เฮ้ย อยู่กับแผนเดเมียน สูบเงินออกมาเฮ้ยใจเย็นๆ
Adventure, my boy. Have faith in your mentor.
เชื่อมั่นใจฉันหน่อย
Something's tripping alarm. Let's find it.
โอเคมาดูกันสิเฮ้ยมันสแกนระบบแล้วเชียร์แมงชิบหายครับ
I'm almost there.
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้เสร็จแล้ว
I'm shutting down now.
ฉันกำลัง shutdown แล้ว
Don't you touch a thing.
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะ
What the hell is that?
เฮ้ยนั่นมัน อะไรกันนะ
We need to abort.
เราต้องยกเลิกเดี๋ยวนี้
We are not done.
เฮ้ยเรายังไม่เสร็จนะช่วยฉันด้วย
Damien, it's over.
เดเมียนนี่มันจบแล้วฉันกำลัง
I'm disconnected.
disconnect โอ้โหโอ้โหเอเดนวิ่งครับวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่งอ้าวเรียบร้อยครับการแฮ็กพลาดนะครับ มาอะไร undisclosed อะไร download link
Maurice,
Maurice
you're
จะ
one of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job.
งาน ตาของนาย แล้ว นายต้องล่าพวกแฮกเกอร์นี่
You're assigned Aiden Pearce. Take him out.
Hidden Peace
Hit the family if you need to.
จัดการมันซะ โจมตี Family มันซะ ถ้าจำเป็น
This guy's hacking days are done.
Hit the family?
That a problem?
โจมตีครอบครัวเลยเหรอ มีปัญหาเหรอ ไม่
I'm good.
ฉันจะทำให้มันกลัวหัวหดเลยล่ะ
Never hear from him again.
มึงจะไม่ได้ยินมันอีก โอ้ มึงถึงขั้นแบบ เล็งครอบครัวเหรอ แม่งเล่นสกปรกนี่หว่าเฮ้ย อันนี้เป็นฉากอะ Ubisoft Presents อุ้ยล้อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ารถ กูว่ารถเรียบนั่นไงเรียบร้อย หลาน ลูกสาว หลานอะไรสักอย่าง แต่เท่าที่ดู ใน trailer ก็น่าจะเป็น หลานสาวนะฮะ โอเค Module Frequency เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยแหละ เฮ้ย Watch Dogs โอ้โห network ดู network นั่นสิ จะแฮ็กให้หมดเลย โอเค login เข้าเลย อยู่ๆกูก็แบบโผล่มา
You gotta believe me, man.
เฮ้ย นายต้องเชื่อฉันนะพวก
Who gave the order?
ใครให้คำสั่งนายมา
Told you.
เฮ้ย ฉันบอกนายแล้วนี่ ฉันไม่รู้ นายไม่รู้งั้นเหรอ อันนี้ไปฟังสิ โจมตีครอบครัวเลยเหรอ นั่นมีปัญหา ไม่ ฉันจะทำให้มันกลัวหัวหดเลย
You'll never hear from him again.
นายจะไม่ได้ยินเรื่องจากมันอีก
What do you think, Maurice?
มัน ไหน มอริส
Job, man. I didn't know.
เฮ้ย มันเป็นแค่งานอะ
The other end of the call. Give me a name. They never gave me a name.
มันไม่ได้บอกชื่อกูมา ถ้างั้นบอกชื่อ ถ้างั้นกูจะทำให้มึงบอกเอง เลน่าพรีส บีบแม่ง บีบแม่ง ทำร้ายครอบครัวกูเหรอมึง
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
จะไม่รู้เรื่องเด็ก นั่นโอเคไหมมัน เรื่องแบบนั้นไม่ควรเกิดขึ้น
I want you to think very carefully.
ฉันอยากให้นาย
Think.
คิดดีๆคิด
Look, man.
เฮ้ย มองฉันนะเพื่อน
Even if I knew a name, you couldn't get me talking.
ถ้าฉันบอก
These guys,
ถึงฉันรู้ชื่อฉันก็บอกพวกนั้นไม่
I heard stories, man, they're like nothing you ever seen before.
ได้ เรื่องแบบนี้มัน
You gotta walk away from this, man.
นายต้องหนีจากเรื่องแบบนี้เพื่อ
Some things you can't walk away from. Please!
มันเป็นบางอย่างที่มึงไม่สามารถหลีกหนีได้ใช่ เพราะเป็นบาปที่มึงได้ก่อเองไง
I spoke to them on the phone. They told me where to find you.
เฮ้ยฉันพูด
That's all I know, man. That's all I know.
เฮ้ยฉันรู้แค่นี้จริงๆฉันรู้แค่นี้
Give me a name.
บอกชื่อมา ฉันไม่รู้มา
A name!
คลิกขวา อัดชื่อ
Kill me, man. Fucking kill me!
คิวมีได้กูจัดให้มาเล็งที่หัวแก๊กอ้าวไม่ลูก ไม่มีชิ
How's your memory now?
อ้าวความทรงจำเป็นไงมั่ง มา เอาเฮ้ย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 มึง เทคดาว กู สลบไปซะมึง ไว้ไปชดใช้ในคุกนะ มา เฮ้ย
Maurice won't talk to me,
มอริสไม่ คุยกับกูว่ะ
but I bet he talked to you.
แต่บางครั้งแต่บางทีมันอาจจะคุยกับแกก็ได้ นั่นไง โอเค กด Q ค้าง แฮกครับ Audio มา Audio File เฮ้ย ฉันหนีต่อไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ นั่นมันเอเดนพรีฟ ฉันฆ่าล้านมัน มันไม่หยุดล่าฉันแน่ หมอนี่มันเป็นใครกัน ฉันจะทำไงดีแม่งมันมาแล้ว โอเค ต้องไปต่อครับ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูซินี่อะไรเอ่ย medicine เยี่ยมโด อันนี้หยิบได้อีก โอ้โหโผล่มา Chemical Component อ๋อ อะไรเนี่ย แฮก อะไรเอ่ย System Key อ๋อ อันนี้อะไร Pop Machine กดอะไร ปึ๊บ เอ๊ะ เฮ้ย <laughs> สะดวกดีว่ะ แบบ อยากดื่มอะไรก็แบบ you know กดเลย Energy Drinks หยิบได้ไหม หยิบไม่ได้ด้วย กำ กด Control ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แม่ง แล้วเกมนี้มันก้มไงเนี่ย เดิน เดินแบบชิลมาก เปิดประตูออกไปครับ ชืบชืบ
Yo, Maurice.
เฮ้ยมาริฟ
Yo, what's shaking, motherfucker?
มาเดอร์เอ้ย โอ้ บ้า เฮ้ย
Where the hell you been?
เฮ้ย นายไปไหนมา อะไร
He's talking to me.
เขาบอก เขาพูดถึงฉันน่ะ เข้าฝีข้างกูเลย
For 2 minutes.
เฮ้ย ฉัน ทิ้งนายไปแค่ 2 นาทีเองนะ
Give me my bullets.
เอา
I tossed him. But you said you'd kill him otherwise.
ไอ้กระสุนมา
I told you to hold on to them, Jordy.
เฮ้ย ฉันบอกให้นายรอก่อนไงโจดี้
Where you been anyway?
นายไปไหนมาเนี่ย
I had to make a call.
ฉันไปโทรศัพท์มา นิดหน่อยอะ
You get what you need from Maurice?
ได้อะไรจากมอริสไหม
Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up.
มึงต้องล้อกูเล่นแน่เลย
Stop admiring your work.
Hey,
โอเค เคลียร์ที่นี่ซะ
that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
ตอนนี้ฉันผิดหวังนายมาก
I don't like loose ends. Let's get him out of here.
โอเคตอนนี้เราก็ต้องหนี
No, too late.
จากที่นี่ก่อน
Bottom of the eighth.
โอ้ ตอนนี้
Chicago's ahead. Game's almost over.
ช้าไปแล้ว ว่ะ
We
ตอนนี้ เรา
are out of time.
เหลือเวลาน้อยแล้ว
Nice shot.
โอ้ เยี่ยมมาก <laughs> มึงเล่นงี้เลยเหรอ
Come on, you're not just a little interested in my phone call.
เฮ้ย
All right, fine.
เฮ้ยนายต้องสนใจ ในโฟนคอลของฉัน
Tell me about your phone call.
Glad you asked.
แน่เลย โอเค
Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us.
เรามี
We need a distraction.
คนฝีมือคนอยู่ด้านบนเรา เราต้องการการเป็นความสนใจ
I called the cops.
ฉัน
You did.
เรียกตำรวจมา เ ฮ้ยมึงล้อกูเล่นใช่ไหม
Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow.
เฮ้ย เรื่อง จริง ถ้าเกิด แล้วก็ยิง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 
Jordy, tell me you're
มึงพูดเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆเลยนะ
No, I
เฮ้ย
We get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected.
โอเค แล้ว
He'll appreciate the plan tomorrow.
โอเค แล้วคุยถึงแผนพรุ่งนี้นะ อ้าว แม่งรถหนีไปเลย
Great.
โอ้
Punctual cops.
พวกตำรวจมาแล้ว
Handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
โอเคแล้ว
Maurice? What do I look like, a chauffeur?
ตอนนี้เราก็ต้องหนีจากที่นี่ มอริส
He's the shooter. I'm not through with him yet.
หมอนั่นเป็นคนยิง ฉันยังไม่เสร็จธุระจากมัน อ้าว จะเอามอริสไปด้วย อันนี้
Dick.
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
Chicago Police! If there's anybody in here, identify yourselves.
Chicago Police เอาชิบหายครับ เดี๋ยวย่อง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 เอเดน เอเดน เอ้ย ชึบ กด C cover ครับเมื่อกี้ โอ้ยแสงแสง เห็นหรือเปล่าวะ น่าจะไม่เห็น cover ไปตรงนู้น
Here's the weapon.
ชุบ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  ชุบ
Gunshot wounds. I got another corpse.
โอเค
Another viceroy.
โอเค ตรงนี้
<laughs> Victim is crime then.
มันไม่เห็นละ โอเค ไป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  หวังว่า
Why'd they have to pick the biggest game of the season to blow this shit?
โอเค ต รงนี้ cover ตรงนี้ครับ
Trying to ruin it for everybody?
ตรงนู้น โอ้โห dead body ตรงนู้น
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium.
หลบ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 กด
Gangbangers.
Q ตรงนั้นได้ไม่เอาไม่กดไม่กด เดี๋ยวแม่งรู้เรื่องกันเลย โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ต้องกดอะไรปุ่ม N หรือเปล่าเอาไม่ใช่ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้อะไร spacebar ปีนอึบอย่างกับ free running อือเฮ้ยมา ยังไงดี Tab Z Active Profiler นี่ Profiler นี่แหละที่ต้องการ ดูซิแฮกอะไรได้มั่ง อันไหน นี่ใช่ไหม กดแฮกนี่ remote camera นี่ มีคาเมราด้านในแฮกเข้าไปครับปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวประตูมันเปิดไม่ได้ เดี๋ยวตามสายมา ชืบชืบชืบเดี๋ยว รู้สึกเหมือนตรงนี้จะเป็น stadium อะไรสักอย่างนะฮะ อันนี้เอาไม่ผิดด้านผิดด้าน โอ้โห แล้วทีนี้หมุนหมุนยาวเลย แล้วเมาส์แบบ หมุนโคตรยากอ่ะตรงนี้คาเมราตรงนี้ปึ๊บ
Nope.
ไหนอ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค เรียบร้อย นี่ไง สายลงมาตรงนี้ปั๊บปั๊บ
Viceroy in the VIP lounge.
ปั๊บนี่ไง แฮก
Check him out.
เรียบร้อย
Coming up.
finish เรียบร้อยจ้ะ เฮ้ย ย่องย่อง ยังไงครับ ยังไงครับ เอเดน ยังไงต่อ
He's not moving unless I give him a reason.
เฮ้ย มันไม่นี่เลย มันไม่ขยับเยื่อเลย เดี๋ยว เก็บอะไรเนี่ย electric part ใส่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เอามาทำอะไรเอ่ย กด Tab อะไรเนี่ย เลื่อนเมาส์ โอเค craft โอเค ได้ละ นี่เลย ปิ๊บปิ๊บใช่เปล่า เครื่องออกเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวกด G โอเค เตรียมโยนไปตรงนู้นครับ แปะ ฟิว แปะ โอ้โห อย่างนั้นเลย
All right.
ปิ๊บ
Take the bait.
โอเค เกี่ยวเบ็ดซะ โอเค เรียบร้อยครับ ขอเบอร์ตรงนู้น แม่เป็นเพลงด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย เอเดน เอเดน มึงอย่าทำงี้ดิ มึงอย่าทำงี้ดิ อุ้ย อุ้ย โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มึงอย่าหันมาทางนี้ มึงอย่าหันมาทางนี้ โอเคครับ ตอนนี้เรียบร้อย
I ain't doing this shit.
ประตูได้แล้ว ออกถึงประตูแล้วเออจะ
Hey, you, sir.
โอเค อุ้ย โอ้โห โอ้โห ตำรวจ ตำรวจเพียบเลย
This is bullshit, man. You ain't got no probable cause.
โอ้โห ดู profiler กด
We're just talking.
Z
Look, I got my tickets right here.
เช็คว่าแฮกอะไรได้มั่งนะครับ ตรงนู้น
Bullshit, Jay didn't do nothing wrong.
ชืบ
Get back now.
นี่มีตำรวจตรงนี้หนึ่งสองสามสามคน
You're viceroys, aren't you? Don't get smart.
สามคน สี่คน
How did you two afford VIP tickets?
ห้าคน โอ้โห
Richie makes more than you do.
ไหนดูซิ ตรงนี้อะไร
Yeah? Hey, yo, Didi, calm down, all right?
Police Officer
Don't give him nothing they can use.
Rico Landy
Something tells me if we run you shit stains through the system, we'll come up with plenty we can use.
Gun Club เป็นสมาชิก ของ
I need to see ID.
ครับของปืน
Both of you.
ช่างหัวมันก่อน มาด้านหลังนี้น่าจะได้อยู่ โอเค เอ้ยเอ้ยไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ โอเค
Fine.
เรียบร้อย <laughs> หลบลอยนวล
I don't need ID.
โอเค มาถึงตรงนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
Bad boy.
แบดบอย
Police are about to lock this whole place down. I'm stuck unless we create a major distraction.
ฉันต้องการให้ล็อก ที่นี่ทิ้ง ตอนนี้ฉัน
I want to cut the power and slip past them.
ต้องการทำลาย
To the whole stadium?
power supply
I thought you wanted to keep the vigilante out of the news.
whole stadium เลยเหรอ
Everything's connected to the CTOS with a serious firewall.
ทุกอย่างเชื่อมต่ออยู่ใน CTOS แล้วอยู่ใน firewall
Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access point?
ตอน นี้ฉันอ ยากดับไฟทั้ง stadium ทำไง
But you'll need to find someone with security clearance.
อยู่ใน ห้องต่อไป นายต้อง มีรหัส
Security guard should have access. With all these cops, there's got to be one around.
security guard งั้นเหรอ เดี๋ยว โอเค mark สีเหลืองนี่คือให้แฮกจุดหมายให้ปะแฮกโอเค
You out? Yeah,
อะไรอา ราน
You got an evacuation plan, right? Of course we do. Good, we need to get moving on it.
นี่ใช่เปล่าแฮก ปั๊บ
We're not gonna evacuate 40,000 people so we can keep cowboys and Indians.
อ้าว
You got an isolated incident in the basement, we can close the basement.
got you got you ได้แล้ว แฮก
I got no problem with that. This whole place is about to fill up with Chicago PD.
เรียบร้อย ครับ อันนี้ อะไร
That's gonna cause a panic.
ตรงนี้ใช่ปะ
We need to shut the
ปั๊บ อุ้ยไปด้านล่างเลย โห นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห ดูเครื่อง motherboard พวกนี้สิครับ ไม่ใช่ motherboard ดิเขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อยากได้มาที่บ้านสักตัวแม่งเล่นเกมที่ลื่นไหลช่างหัวมันแฮกเรียบร้อยครับ โอเค tab เปิด Open View ครับนี่ โอเค ออกมา กด G back out ปั๊บ โอเค ปึ้ม ได้เวลากลับบ้านแล้วหนู ปาร์ตี้เลิกแล้ว อ่าฮะ ยังไงต่อ เปิดประตูไปหรือเปล่า เอ้ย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 โอเค ประตูพังแล้วครับ มันเปิดเอง โอเค เรียบร้อย ตอนนี้โอ้ยเอ้ยชุบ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 หลบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแสงมาเป็นช่วงๆนะครับ เดี๋ยวต้องเนียนไปกับความมืด โอเค ดึบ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 ไป โอเค ตอนนี้ทางสะดวกแล้ว กด shift โอเค วิ่งนะครับ แล้ว spacebar ค้างเป็น free run free running ได้ด้วย เย็ดเค โอเค ปิดประตู ล็อกด้วย นี่ มา ยังไงต่อ ปี๊บ
Where are you, Jordy?
มีไว้เถอะ โจดี้ไหนอยู่ไหน อ๋อ ฉันก็ไปแล้วสิ ฉันไม่ชอบ ไม่ถูกกับตำรวจอะ ฉันมีรถคันใหม่มาให้นายด้วยนะ อยู่ลงในโรงจอดรถอะเอาไปเลย ฉันให้ โอ้โห มึงก็แบบใจดีเหลือเกิน ไม่ช่วยกูเลย แต่ยังดีทิ้งรถให้กู โอเคครับ ออกไป
Right while the game's
แล้วไฟดับอย่างนี้ แล้วมึงก็อยู่กันในนี้นะ ไม่ออกไปด้านนอกกันหน่อยเหรอ อันนี้อะไรครับ โอ้โห มือถือสวยดีนี่ กดแฟตปี๊บ นี่ โอเค ออกไปด้านนอกเรียบร้อยครับ ตอนนี้ Leave Police First Area โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย for เฮ้ยเฮ้ยไฟมาแล้วไฟมาแล้วโอ้โห เฮ้ยขนาดปรับไฮก็ยังสวยอยู่นะ โอเคอ่ะก็ถือว่าโอเคอ่ะ โอเคครับวิ่งไปต่อวิ่งไปต่อ ไหนดูซิ อะไรเนี่ยพิซเรียพิซซ่าเหรอไม่ผมอยากกินพิซซ่าเปิดร้านทีแม่งร้านปิด no เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย minimap minimap ด้านขวาโอ้โหตำรวจตำรวจตำรวจ remote access เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คดูซิ เดี๋ยวเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อน ต้องเห็นด้วยเปล่าโอเค hack ปั๊บ hack ตรงนี้ชิบหายรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียง นั่นไง ตำรวจ ชิบหายครับต้องรีบละต้องรีบละ อุ้ยนี่ไงรถที่มันบอกให้ป่ะใช่โอเคเปิดประตูมาชืบ เรียบร้อยครับอันนี้อะไร W S W S ทุกอย่างโอเคเหมือน กดชิปโอเคกดชิปมองหลังนะครับโอ้ย ชืบ หลบหนีหลบหนีด้วยด่วน you know หลบหนีจากการตามล่าของตำรวจนะฮะโอเครู้สึกเหมือนตำรวจจะไม่เห็นเราแล้วเนี่ยเอ้ย อย่างที่เขาบอกครับเกมนี้ ไม่ขับรถยากชิบหาย ไม่ก็ยากจริงๆด้วยผมลองเนี่ยโอ้โห ขนาดแบบ ลองมัน ฝึกขอแบบฝึกขับก่อน นี่มึงเหยียบรถหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยด้านหน้ามีกาดมีบล็อกมีบล็อกด้วย ใช่ป่าวะ ต้องอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อม โอ้ยโอ้ยเบรกเบรกเฮ้ย โอเคครับตรงนี้ก็น่าจะพ้นละ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวขวาตรงนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงขอเอ้ยอู้หูกระจุยกระจายโอ้โห Escape successful เรียบร้อย
I needed this bad.
โอ้ยฉันต้องการสิ่งนี้ชิบหายเลย
Finally got the goddamn trigger. Just need to break through.
โอเค
How? Push Maury's hard. Torture's not gonna work on this guy, so I need to get inside his head. The guilt is eating him up.
ตรงนี้หรือเปล่าใช่นะน่าจะใช่นะ
I'll give him a couple of days.
โอเคจอดข้างๆนี้กัน
I bet he'll start reaching out.
เฮ้ยหรือว่าไม่ไม่ดีไม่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  โอเค map GPS อันนี้กด map นะครับปึ๊บ มีอะไรเนี่ย CTOS System Unlock Point of Interest ก็คือกูถ้ากูจะแท็กแต่ละที่ได้กูต้องไปปลดเสาเหรอ เย็ดเค ไอ้นี่อะไรเนี่ย Train Station Next Station บางกอกทุยไม่ใช่ละ อันนี้อะไรเนี่ย Q Burst อ๋อ เฮ้ย Steam สามารถระเบิดSteam ตรงนี้ได้ด้วยเอ้ย ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้เปล่า Explode ไม่เอานะ ไม่เอา กูไม่เอา โอเค ออกจากรถ ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ก็ explode ได้เอส มึงระเบิดได้ทุกที่เลยเหรอ นี่ด้านบนนี้ใช่ปะ ไหน ด้านขวา ใช่เปล่า เอ้ย อะไรเนี่ย Bank Account แฮกได้ ไหนดูซิ Grocery Bagger Police Record อะไรเนี่ย ลองแฮกดูสิ ปิ๊บ เยี่ยม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง ขโมยตังค์ได้ด้วยเว้ย เกียนเกียนเกียน ไอ้สัส อันนี้อะไร ระเบิด เดี๋ยว ยังไม่ต้องใช้ อย่าเพิ่งใช้ อย่าเพิ่งใช้ แล้วทุกอย่างน่ะ ใช้ไอ้นั่นด้วยหรือเปล่า ใช้ไอ้แบตด้านซ้ายล่างหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เห็นเสียหลักแป๊บนึง 9 เมตร อยู่ด้านบน เอ้า แล้วกู ขึ้นไปด้านบนแล้วแบบกูไม่เจออะไรเลยนะเว้ย เนี่ย มันอยู่ส่วนไหนเนี่ย มันอยู่ส่วนไหนเนี่ย ตรงนี้เปล่า อ้าว นี่ไง อ้าว อ้าว กูแค่เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้แล้วกูอ้อมมาทำไมวะเนี่ย โอ้ย ตายละ มา เข้าไป เปิดครับ โอ้โห ห้องเอเดน ส่งมาเป็นแฮกเกอร์ครับ อะไรเนี่ย เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ พวกนี้
I heard stories, man, that I'd never
ฉันได้ยินเรื่องพวกนี้มาแล้ว แต่ ฉันไม่เคยได้
Gotta walk away from this, man.
นายต้องหนีเรื่องนี้นะ
Why are you sitting here?
อะไร ทำไมเธอมานั่งตรงนี้ล่ะ มึง
He's coming, right?
มีงานอดิเรกงี้เหรอ เอเดน
Jackson, I did invite him.
แจ็คสัน ฉัน
It's been so long.
เชิญเขาแล้วนะ
Are you sure you called the right number?
มันนาน แล้ว แน่ใจนะว่าโทรถูกอะ
Your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us.
ลุงเธอเป็นคน แปลกนะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรา อ้าว รู้สึกเหมือน เป็น หลานมอริสเหรอ นี่ใครเนี่ย โห เขียน โอ้โห แมป โคตรเยอะ เฮ้ย มึงหุบปากได้แล้ว ห้องตรงข้าม หวี จะพยายามหาคนที่ฆ่าหลานนะครับ มือถืออะไร
I trust our info in finding Maurice was correct.
เหมือนข้อมูลจากมอริสจะถูกต้องนะ
While the police were being distracted by you.
CTOS backdoor ของพวกตำรวจเนี่ยมัน
This,
ติดต่อมา หาเจด้วย
we'll share what we have. That backdoor allows you some access to CTOS network.
เราสามารถ win-win ได้กันทั้งคู่ได้
I'm still working on it.
ฉันกำลังทำงาน backdoor
Give me time.
ให้ นี้อยู่ อ๋อ อะไรเนี่ย skill point acquire เดี๋ยว กด เฮ้ย อะไรเนี่ย มีอะไร มันให้อันนี้ โอเค Gate and garage accept มา เปิดประตู available skill point 5 แต้ม โอ้ แม่เจ้า แม่งโคตรเยอะ มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้อะไร ATM hack เพิ่มการแฮก ATM อันนี้ไม่เอา ไม่เอาเว้ย นี่ที่เห็นใน cutscene เอ้ย ไม่ใช่ใน trailer ใช้เลย เอาเลย เอาอันนี้เลย บล็อกเกอร์นี่ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ปิดสะพานนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย มีเหลืออีก3แต้ม ควบคุมรถไฟ 7K ควบคุมรถไฟด้วย มี Extra Battery เพิ่ม อันนี้เพิ่ม ไอเงินที่ได้จากการแฮ็กบัญชีฮะ ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเป็นคนดีเราจะไม่ เราพยายามแฮ็กคนให้น้อยที่สุดนะครับ คนไหนชั่วๆเราแฮ็กแม่ง <laughs> โอเค อันนี้ Transformer ฮะ Transformer อะไรวะ โอ้ตูม โอ้ อย่างนี้นี่เอง Transformer เป็นระเบิดเลย อ๋อ แล้วทำให้ไฟดับด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวไว้เก็บไว้อัพทีหลัง เอาอัพไอ้นี่ด้วยกัน แบต โอเค เรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห เยอะแยะเลย skill tree ดูดิ เยอะมาก โอ้โห โคตรเยอะครับ โอเค Act 1 complete bottom of the eight Mission complete โอเคครับ แล้วไงต่อ อันนี้ให้แฮกของตัวเองก็ได้ด้วย System key connect to CTOS อะไรเนี่ย Red System เปลี่ยนเป็น อ๋อ เปลี่ยนเวลา เพิ่มโฟกัส แล้วก็ เซฟเกมด้วย Reset Heat โอเค ไม่สามารถทำได้ระหว่างวัน มีระบบหลับด้วย เย้โอเค ลองแฮกอันนี้ก่อน แป๊บ เรียบร้อย Crafting Component อันนี้ Audio Lock ลองกดดูสิ อันนี้อะไร ของตัวเอง ฉันจ้างพวก fixer มาหานักยิง โจดี้ชิน แม่ง ไอ้นี่มันปากสว่างด้วย แม่งใส่ชุดแฟนซีระหว่างทำงานด้วย แต่หมอนี่มันก็หามอริสให้ฉันได้ โอเค เหมือนเป็นประวัติครับ อันนี้อะไร อิเล็กทรอนิกส์ โอเค เก็บ เห็นอะไรไม่รู้เก็บหมดครับตอนนี้ โอเค อันนี้อะไร wardrobe เป็น อะไรอะ ตู้เสื้อผ้า โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอะไรเยอะเลยเกี่ยวกับเกมนี้ 7 โมงแล้วกัน โอเค หลับครับ See you พรุ่งนี้ครับ <coughs>
Drive where?
ขับไปที่ไหนเหรอ
Anywhere.
ทุกที่ ที่ไหนก็ได้
I don't want to go anywhere.
ฉันไม่ ผม หนูไม่อยากไปที่ไหนก็ได้ หนูอยากไปหาลุงพอนี่ โอเค
Okay, you're the boss.
โอเคหนูเป็นบอสละ
We'll go to Pawnee.
โอเค เราไปหาพอนี่ ภาพสมัยในอดีตนะครับ ตอนขับรถอยู่ เฮ้ย ขับ โอ้โห ใช้รถใหญ่เลยเหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย <laughs> นึกว่าขับ รถบรรทุกไปเที่ยวกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้านะ ยิงล้อด้วย เอ้ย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  รถปัด โอ้โห รถพลิกคว่ำ ก็เลยทำให้หลานสาวตายครับ เลน่าเพรียส จูน 4 2006 ตายเมื่อตอนอายุ 6 ปี
Sick of remembering her that way.
ฉันเบื่อที่จะ
It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over.
จำเรื่องนั้น ตลอดเลย
Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.
ทุกครั้งที่เธอเต้น มันเป็นฝันร้ายอยู่ตลอดเวลาเลย โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็ขอจบในเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ